ดีค่ะเดี๋ยวยายแมวจะตำเส้นหมี่ หมูยอนะคะ อันใส่ พริกสองเม็ดนี่พริก จินดาสองเม็ดหัวเทียมสองกลีบนะคะ เดี๋ยวยายใส่พริกป่นลงไปสักนิดป่นยายแมวคั่วตำมาเอง อยากกิน นี่พริกป่นเนี่ยคั่วตำมาเองนะคะ มะเขือเทศ เส้นหมี่ก็ยายแมวลวกไว้แล้วนะคะเกลือเทศ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาร้าแซ่บนัว น้ำปลาร้า ชูรส เกลือยังไม่ใส่นะคะ กุเลกุเลกุเลน้ำตาลนะเออน้ำตาลเออน้ำปลาเนี่ยแม่ยังไม่ใส่นะคะ ลูกนาว โอ้ยแซ่บเดี๋ยวยายแมวใส่เส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่กับหมูยอที่ยายแมวลวก แล้วก็โรย ใบผักชีฝรั่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่จาน เสร็จแล้วนะคะตำเส้นหมี่หมูยอ ไอ้ยายแมวอยากเส้นบะหมี่นะคะ บัวบะหมี่เก้า อืม โอ้ย